นางเอกสามใบเถา เล่นเรื่องแรกได้รางวัล แต่ถูกซุบซิบกันว่าได้เพราะเหตุนี้ คำว่ารางวัลมองได้หลายด้าน หลายแง่หลายมุม หลายคนมองว่านี่คือกำลังใจ คือน้ำชุบชโลมใจ ให้สามารถก้าวเดินในเส้นทางที่รักที่ฝันได้อย่างต่อเนื่อง เป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจให้สู้ต่อ หลายคนมองว่าเพียงเกาะเกาะหนึ่งที่เรือชีวิตล่องผ่านไปเจอ เพื่อแวะพักสักครู่คราว ชื่นอกอิ่มใจแล้วก็ไปต่อ แต่หลายคนก็ติดเกาะ มุ่งในตัวรางวัลทำทุกวิธีทางเพื่อจะให้ได้มันมา หลายคนก็เพียงรู้สึกเฉยๆ ไม่มีก็ได้ ถ้าได้ก็ดี ก็ว่ากันไป นานาจิตตัง สำหรับเรื่องราวของนักแสดงรุ่นใหญ่ท่านนี้ เธอเคยผ่านการได้รับรางวัลมาแล้วหลายครั้ง ตั้งแต่แรกเริ่มเข้าวงการใหม่ๆ จนถึงยุคปัจจุบัน ก็ยังมีบทบาทเด่นๆสำคัญๆท้าทายให้เธอได้อวดฝีไม้ลายมือด้านการแสดงให้เป็นที่ประจักษ์ กระทั่งมีรางวัลการันตีในฝีมือ แม้วันวัยจะล่วงเลยมาสู่รุ่นใหญ่แล้ว มีอยู่รางวัลหนึ่งในชีวิตการแสดงมืออาชีพของนักแสดงเจ้าของฉายา ผิวพม่าในตาแขกคนนี้ ที่พอเธอได้รับรางวัลในปีนั้น ก็มีเสียงซุบซิบป้องปากเม้ามอยกันอยู่ระยะหนึ่ง ก็ถือเป็นเรื่องราวแห่งความบันเทิงเถิดนะครับ เราเพียงต้องการหยิบบางแง่บางมุมของดารานักแสดงที่เราชื่นชอบ มาแบ่งปันกำลังใจแก่กันเท่านั้นเอง ไม่ได้ต้องการฟื้นฝอยหาตะเข็บ หรือสร้างก่อประเด็นให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแต่อย่างใด อำภาภูษิตมีชื่อเกิดว่าอำภาผู้ห้อย พื้นเพถิ่นฐานบ้านเกิด เธอคือคนกรุงเทพนี่เองใช่อื่นไกล เป็นลูกสาวคนสุดท้องในจำนวน2 คน เธอมีพี่สาว1 คน และพี่สาวคนนี้นี่เองที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเธอพลิกไปจากหน้ามือเป็นหลังมืออำภาภูษิตชื่อเล่นว่าแอล เกิดในครอบครัวที่พ่อรับราชการทหาร ส่วนแม่เป็นแม่บ้าน เลี้ยงดูเธอกับพี่สาวอย่างใกล้ชิด ถึงแม้จะใกล้ชิดเพียงใดก็ตาม พอต้องไปโรงเรียน เด็กหญิงแอลต้องแยกกับแม่อยู่ดี ตั้งครึ่งค่อนวัน แอลเป็นเด็กหญิงตัวเล็กขี้กลัว ไม่ค่อยพูด เป็นเด็กนิ่งๆ พี่สาวพาไปนั่งไว้ตรงไหน ก็จะอยู่ตรงนั้นนานๆ แทบไม่ขยับเขยื้อนไปไหน และแอล เธอเป็นเด็กหญิงตัวน้อยๆที่ไม่ชอบกินผักเอาเสียเลย พออยู่โรงเรียนคุณครูต้องป้อนข้าวกับผัก เธอถึงกับร้องไห้กินข้าวกับน้ำตาทุกวันจนพักหลังๆ แม่ต้องตามมาป้อนข้าวถึงโรงเรียน หลังจากผ่านช่วงวิกฤตแห่งการกินผักไปได้ เธอก็เริ่มคุ้นเคยกับครูกับเพื่อนๆ แอลเติบโตมาท่ามกลางสังคมที่เต็มไปด้วยความรัก ทั้งจากครอบครัวและโรงเรียน เธอจึงเป็นเด็กหญิงสดใสร่าเริงสมวัย เป็นเด็กดีกิริยามารยาทเรียบร้อยหน้าตาสะสวย จึงหลายต่อหลายครั้งที่ทางโรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ แอลมักได้รับหน้าที่จากคุณครูให้ร่วมกิจกรรมทางโรงเรียนทุกครั้ง ทั้งกิจกรรมไหว้ครู แข่งกีฬาสีดรัมเมเยอร์ จนเริ่มเป็นที่รู้จักกันทั้งโรงเรียน พอเรียนจบชั้นประถม แอลไปต่อมัธยมที่โรงเรียนมัธยมสวนดุสิต ระหว่างที่เธอเรียนมัธยมอยู่นี่เอง พี่สาวของเธอชื่อตา ซึ่งต่อมาเป็นดารานักแสดงที่รู้จักกันดีในนามของผดุงศรีโสภิตา ก็เริ่มต้นเข้าสู่วงการเดินแบบ จนในที่สุดแอลก็จับพลัดจับผลูได้ไปเดินแบบกับเขาด้วย เรื่องของเรื่องคือเพื่อนของพี่สาวสอนตัดเสื้ออยู่ที่ศาลายา เพื่อนเขาเลยชวนพี่สาวของเธอที่ชื่อตา ให้ไปช่วยเดินแบบเสื้อผ้าให้ที พี่สาวเลยได้ไปเดินแบบให้เพื่อนอยู่หลายครั้ง ตอนนั้นแอลอายุ 17-18 ปี เมื่อเห็นพี่สาวไปเดินแบบก็เลยรู้สึกสนใจ ตามไปดูพี่สาวเดินแบบหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งมีผู้ใหญ่ในวงการเดินแบบท่านหนึ่งเห็นเข้า แล้วรู้สึกชอบ มองว่าแอลเป็นเด็กสาวคมขำ น่าจะเหมาะกับชุดไทยที่กำลังหาคนใส่เดินแบบอยู่พอดี จากที่แค่มาดูพี่สาวเดินแบบ ตอนนี้ได้มาเป็นคนเดินแบบเสียเอง วันแรกก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เดินผิดๆถูกๆ จนระยะหลังๆ มีพี่สาวและเพื่อนๆพี่สาวมาช่วยสอนให้จึงเดินได้เก่งขึ้น เมื่อเดินแบบไปวันแล้ววันเล่า ความสวยคมของแอลอำภาภูษิตก็ไปสะกิดตาแมวมองคนหนึ่งเข้า จึงได้จับเธอแต่งชุดไทย เพื่อไปประกวดนางนพมาศสวนสามพราน ประจำปี 2520 ผลปรากฏว่าแอลได้รับรางวัลชนะเลิศคว้าตำแหน่งมาครองได้สำเร็จ หลังจากที่ได้รับรางวัลจากเวทีนั้นมา เธอก็มีงานเดินแบบแฟชั่นที่นั่นที่นี่เต็มไปหมด เดินแบบได้ทีละ 500 บาท เธอก็ดีใจจนตัวสั่น โดยมีพี่สาวและเพื่อนๆพี่สาว ช่วยสอนท่าทางเดินแบบให้อย่างใกล้ชิด หลังจากที่แอลเดินแบบไปเรื่อยๆ ก็มีคนมาชวนให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวด Miss International ปี 1977 ณ ประเทศญี่ปุ่น แม้จะพลาดรางวัลครั้งนั้น ติดไม้ติดมือมาเพียงรางวัลเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม แต่ภาพที่เธอสวมใส่ชุดไทยสวยพริ้ง ที่ปรากฏหราบนหน้าหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ กลายเป็นบุคลิกเป็น character ที่ไปสะกิดตาผู้กำกับสายตบจูบในตำนาน อย่างพิสารอัครเสรณีเข้าอย่างจัง ผู้กำกับจอมซาดิสฝีมือฉกาจฉกรรจ์คนนี้ เลยได้เอ่ยปากชักชวนให้เธอมาลองทดสอบหน้ากล้อง ลอง cast บทของเขาดู นั่นคือเรื่องฟ้าหลังฝน ปรากฏว่าเธอสอบผ่าน ได้เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิต ฟ้าหลังฝนเป็นหนังที่เข้าฉายเมื่อปี 2521 หนังแนวดราม่าน้ำตาทะลัก บทประพันธ์โดยแสนยากร บทภาพยนตร์โดยวันนิสา สร้างโดยจิระบันเทิงฟิล์ม ของคุณนายแดงจิรวรรณกับพลตำรวจโทบันเทิง หนังเรื่องนี้นายทุนคือคุณนายแดง ได้พิสารอัครเสรณีมาเป็นผู้กำกับการแสดง ซึ่งถือว่าเป็นผู้กำกับคนแรกของอำภาภูษิต เรื่องนี้ได้ใบเถาผู้เป็นพี่ใหญ่อย่างนวรัตน์ยุคตนันมารับบทเป็นดารัตลูกสาวเจ้าของบริษัทขายรถยนต์ผู้มั่งคั่ง ได้วิทูลกรุณามารับบทเป็นกรันหนุ่มนักศึกษาจอมเจ้าชู้ ผู้ทิ้งลูกเมีย อำภาภูษิตรับบทเป็นพันนี รับบทนักศึกษาสาวผู้ท้องก่อนวัยอันควร เป็นภรรยาของการัน มีเปียทิพย์ขุมวงซึ่งตอนนั้นอายุ 36 ปีแล้ว มารับบทเป็นหวาน หญิงกลางคืนทำงานเป็นหมอนวด มาช่วยเสริมทัพให้หนังเรื่องนี้เข้มข้นขึ้นไปอีก พ่วงท้ายด้วยดาราเด็กที่ฝีมือไม่เด็ก อย่างเด็กชายอภิรัตน์ชลาชน ที่มารับบทโอปอ ลูกชายของพันนีกับราชัน พอหนังเรื่องฟ้าหลังฝนออกฉาย เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2521 ปรากฏว่าหนังประสบความสำเร็จอย่างงาม อำภาภูษิตไม่ได้แค่แจ้งเกิดธรรมดา แต่เป็นการแจ้งเกิดแบบมีรางวัลรับประกันคุณภาพด้านการแสดงด้วย คืออย่างที่ทราบกันว่าเรื่องนี้นวรัตน์ยุคตนันเป็นนางเอกอำภาภูษิตเป็นนักแสดงสมทบหญิง เพราะเรื่องนี้ตามบทแล้วเธอต้องตายตอนใกล้จบเรื่อง จึงไม่อาจเรียกว่าเป็นนางเอกได้อำภาภูษิตได้รับรางวัลนักแสดงสนับสนุนหญิงยอดเยี่ยม รางวัลสุพรรณหงส์ทองคำครั้งที่1ประจำปี 2521 จากหนังเรื่องแรกที่เธอเล่น ฟ้าหลังฝน เพื่อความเข้าใจในเรื่องราวเพิ่มมากขึ้น 69 Stories ขอเล่าถึงที่มาของรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำสักเล็กน้อย รางวัลสุพรรณหงส์เป็นรางวัลสำหรับบุคลากรในวงการภาพยนตร์ไทย จัดขึ้นโดยสมาคมผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ไทย ร่วมมือกับสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย และองค์กรอื่นๆ ในแวดวงบันเทิงและสื่อสาร จัดพิธีประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำครั้งที่ 1สำหรับตัดสินรางวัลภาพยนตร์ที่ออกฉายในปี 2521 และ 2522 เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2522 ผลปรากฏว่าอย่างที่ทราบครับ เฉพาะเรื่องฟ้าหลังฝนได้ไปถึง 2 รางวัล คือนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ตกเป็นของเด็กชายอภิรัตน์ชลาชนที่เล่นเป็นโอปอ กับนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ตกเป็นของอำภาภูษิตซึ่งเล่นเป็นพันนีแม่ของเด็กชายโอปอ ทุกอย่างดูเหมือนจะชื่นมื่นราบรื่นเช่นนั้น ฝีมือของนักแสดงทั้งสองก็การันตีคุณภาพผ่านผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้ว แต่เรื่องซุบซิบนินทาครหาป้องปากก็มิอาจห้ามได้ เพราะว่างานรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำครั้งแรกครั้งนี้ หนึ่งในองค์กรที่เป็นเจ้าภาพจัดงานขึ้นก็คือสมาคมผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ไทย ที่มีคุณนายแดงจิรวรรณกัมปนาทแสนยากร นั่งตำแหน่งเป็นนายกสมาคมอยู่ด้วย คุณนายแดงเป็นใคร คุณนายแดงจิรวรรณกัมปนาทแสนยากร คือเจ้าของบริษัทสร้างหนังเป็นนายทุนผู้สร้างหนังเรื่องฟ้าหลังฝนนั่นเอง เมื่อนักแสดงจากเรื่องที่ตนเป็นนายทุนเป็นผู้สร้างได้รางวัลถึง2คน ขาเมามอยทั้งหลายก็น้ำลายแตกฟองกันฮือฮาอยู่เป็นพักใหญ่เหล่ากระจอกกระจิบก๊อตสิบก๊อตเซลทั้งหลายก็ตั้งข้อสังเกตกันไปต่างๆนานา ก่อนที่เรื่องจะซาลงไปพร้อมกับลมล่องที่ชื่อว่าวันเวลา จากปมเล็กๆเรื่องฟ้าหลังฝน คุณนายแดงก็มิได้รอช้าได้ตีเหล็กกำลังร้อนจับอำภาภูษิตมาประชันบทบาทกับสุพรรษาเนื่องพิรม พอเจตแก่นเพชร สุชาติคงเจริญ และพิสมัยวิไลศักดิ์ในหนังน้ำตาท่วมตาท่วมจออย่างเรื่อง รอยลิขิตในปี 2522 เป็นเรื่องราวการสับเปลี่ยนลูกสาวระหว่างลูกโจรกับลูกนายอำเภอ บทประพันธ์ของทมยันตี และเป็นหนังเรื่องแรกของพอเจตกับสุพรรษาด้วย จากเรื่องรอยลิขิตนี่เองอำภาภูษิตจึงมักจะได้รับบทบาทต่อๆมาจากหลายๆเรื่อง ต้องเป็นแนวเจ้าน้ำตาเสียเป็นส่วนใหญ่ ถึงขนาดพี่น้องสื่อมวลชน ได้ตั้งฉายาเธอตามบทบาทที่ได้รับว่า ต้องดำ ต้องร้องไห้ ต้องจน ต้องทนชะตากรรม ต้องอำภาภูษิต คุณนายแดงจิรวรรณกัมปนาทแสนยากร เป็นภรรยาของพลตำรวจโทบันเทิงกัมปนาทแสนยากร ทั้งสองได้ร่วมกันก่อตั้งบริษัทสร้างหนังขึ้น ชื่อว่าบริษัทจิระบันเทิงฟิล์ม โดยที่มาของชื่อได้มาจากการใช้ชื่อจิรวรรณกับบันเทิงมารวมกัน เป็นผู้สร้างหนังรายใหญ่อีกรายหนึ่งของเมืองไทยยุคนั้น คุณนายแดงเป็นผู้ปั้นนวรัตน์ยุคตนันท์ อำภาภูษิต และสุพรรษาเนื่องภิรมย์ ปี 2523 คุณนายแดงผู้มั่งคั่งได้สร้างหนังไทยสไตล์เกิร์ลกรุ๊ปขึ้นให้เป็นที่กระฉ่อนเมืองไทยเรื่องหนึ่ง นั่นคือสามใบเถา มอบบทเด่นให้ทั้งสามสาวลูกรักเด็กในสังกัด คือ นวรัตน์เล่นเป็นลูกคนจีน อำภาเล่นเป็นลูกคนแขก และสุพรรษาเล่นเป็นลูกคนไทย ทั้งสามใบเถาต่างแม่ แต่ร่วมพ่อเดียวกัน เรื่องราวสุดแสนประทับใจ ร้องไห้กันท่วมจออีกเรื่องหนึ่ง สามใบเถาโด่งดังสุดขีด จนเกิดปรากฏการณ์สามใบเถาฟีเวอร์ขึ้น สามสาว นวรัตน์ อำภา สุพรรษา มีงานโชว์ตัวกวาดรายได้ไม่หวาดไม่ไหว ข้ามเดือนข้ามปีกันเลยทีเดียว ส่วนนักแสดงชายที่ถือว่าเป็นคู่ขวัญของอำภาภูษิตเพราะเล่นคู่กันหลายเรื่องก็คือ วิทูลกรุณา กระแสสามใบเถากวาดเรตติ้งไปอย่างงดงาม ส่งผลให้ต้องออกเดินสายโชว์ตัวทั่วประเทศ กลายเป็นหนึ่งภาพจำอันสุดแสนประทับใจของอำภาภูษิตมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากหนังเรื่องสามใบเถาปี 2523 ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น ชื่อเสียงของอำภาภูษิตก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับศรีบุญเรืองฟิล์ม โดยพันคำ ในหนังโรแมนติกดราม่าในเรื่องพรุ่งนี้ฉันจะรักคุณ ปี 2523 อำภาภูษิตปะทะบทบาทกับจตุพลภูอภิรมย์ จารุณีสุขสวัสดิ์ สมบัติเมธานี ปรากฏว่าเรื่องนี้เธอได้รับรางวัลนักแสดงหญิงดีเด่นแห่งเอเชีย ประจำปี 2523 จากการประกวดที่ประเทศไต้หวันและอินโดนีเซีย อำภาภูษิตเป็นนักแสดงที่เล่นได้ดีทั้งบทนางเอกนางรองและตัวร้าย ปี 2526 เธอเริ่มเข้าสู่วงการจอแก้ว เล่นละครโทรทัศน์เรื่องแรกในชีวิต คือเรื่องพัชราวลัย ปี 2527 ท้าทายความสามารถอีกครั้ง ในการรับบทเป็นฝาแฝดในละครเรื่องสุดสายป่าน ส่วนตัวเธอถือว่าตัวเองสอบผ่านในการแสดงละครโทรทัศน์จากเรื่องนี้ ปี 2528 เป็นอีกเรื่องที่เธอเล่นร้ายสุดๆ ในเรื่องกิ่งมลิกา นี่คือการพลิกบทบาทครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งในชีวิตการแสดงของเธอ ปี 2556 อำภาภูษิตเล่นบทร้ายอีกแล้ว คราวนี้เธอสวมบทเป็นยายแล ในเรื่องทองเนื้อเก้า ส่งผลให้เธอได้รับรางวัลดาราสนับสนุนดีเด่น ปี 2561 ตอกย้ำความเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทยอดฝีมือเข้าไปอีก ด้วยบทยายปริก ในเรื่องบุพเพสันนิวาส อำภาภูษิตเกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2502 หนึ่งในสามใบเถาที่การันตีฝีมือด้วยฝีมือล้วนๆ ขอให้มีความสุขมากมายครับ